ทางเข้าบ้านเลเวลสามสิบสี่มีกล่องด้วยกล่องอะไรเนี่ยจงตัดสินใจอย่างระมัดระวังมีอะไรข้างในไข่มุก Enderman ให้ไข่มุก Enderman มาสองอันแปลว่าเรา warp ได้สองครั้งถ้าเรา warp ไปตรงนั้นหนึ่ง สอง สามต้องใช้สามอันแต่ถ้าเรา warp ไปเลยล่ะเล็งแม่นๆแล้วก็ warp ไปเลย ตรงนี้ได้แน่นอน เออโอ้โหโดนไฟเผาอีกเหลือแค่ครั้งเดียว จะได้ไหมเล็งแม่นๆขอละนะตรงนี้เราเหลือสุดท้ายแล้วเย่ในที่สุดเราก็เข้าได้ทางเข้าบ้านเลเวลสามสิบห้าอันนี้อะไรเนี่ยทางรอดมีเพียงหนึ่งเดียว เดี๋ยวนะ ให้ฟาโวโอ้โหซอมบี้ตัวเล็ก เอ้ยแมงมุม ไปไปไปอย่าตรงนี้ใช่ไหม โอเคมอนเข้ามาไม่ได้เพราะว่าติดน้ำฮ่าฮ่าโดนไฟเผาไปซะอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้เนื้อนุ่มๆเนื้อนุ่มๆมาเร็วทางนี้ทางนี้มาแล้วซอมบี้แห่กันมาแล้วทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าติดน้ำนะสิฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะตอนนี้ซอมบี้น่าจะหมดแล้วได้เวลา เข้าประตูแบบ ชิวๆอ้าวเนื้อใครเนี่ย